สวัสดีค่ะเชฟแม่นิ่มค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้คลีนกันนะคะอ่าเริ่มจากนิ่มเอาพริกกับกระเทียมไปปั่นก่อนนะคะก็ใส่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำเปล่าสะอาดนะคะ เทลงค่ะแล้วเราก็ ต้มค่ะ พักอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปต้มเอาไปปั่นด้วยกันก่อนก็ได้นะคะน้ำสะอาดถ้วยหนึ่งแล้วก็พริกกับกระเทียมไปปั่นในเครื่องก่อนก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องมาต้มนอกรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเลื่อนกล้องนิดหนึ่ง อ่า พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็ค่อยใส่มะเขือเทศค่ะท่านผู้ชม ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วพอน้ำเดือดนะคะเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนิ่มใช้รุ่นนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ย มะเขือเทศเข้มข้นผสมไลโคปีนนะคะ ตามด้วยซอสพริกนะคะสูตรไม่มีน้ำตาลค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะซีอิ๊วขาวนะคะประมาณ หนึ่งช้อนชา อ่าซีอิ๊วขาวรุ่นนี้นะคะ ลด โซเดียมค่ะลด low sodium อ่า คราวนี้ก็ใส่ น้ำตาลค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือน้ำตาลอิลิตนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวค่ะเคี่ยวให้เข้ากันจากนั้นก็ปรุงรสนะคะประมาณนี้ละค่ะแล้วก็ชิมนะคะให้ออกอ่า หวานหวานหวานนิดนึงค่ะไม่หวานมากนะคะหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ อ่านี่นะคะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดข้นมากให้ใส่น้ำสะอาดนะคะไปอีกถ้วยหนึ่งนะคะแต่พอดีของนิ่มนิ่มใส่ตอนที่เมื่อกี้ไม่ได้ลงไว้ในคลิปนะคะ ก็ดูหน้างานเป็นหลักแล้วนิ่มจะเอารสชาติออกเปรี้ยวๆหวานหวานหวานนิดๆนะคะ แล้วก็มีความนัวหน่อยๆค่ะพอได้แล้วนะคะเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ น้ำจิ้มสุกี้เนาะ สุดคลีนนิ่มถึงจะใส่ งาขาวคั่วค่ะ อ่า ก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ถ้าใส่ขวดที่ล้างสะอาดแล้วก็ต้มล้างดีๆนะคะก็จะได้ประมาณโอ้เป็นเดือนได้อยู่นะคะท่านผู้ชม อ่า เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มสุกี้โอ้น่าทานมากเลยค่ะ